เขมรเจอศึกหนักแน่ แม่ทัพกุ้งสั่งยึดฐานเขมรให้เกลี้ยงทั้งสิบฐาน พร้อมดำเนินการเอาคืนปราสาทตาควาย มอบหน้าที่ให้แม่ทัพใหม่ นักรบชุดดำผู้เคยพิชิตตาควายมาคุมเอง เตรียมส่งรบพิเศษชุดดำอีกเพียบ ลงพึบตาควาย เชือดเขมรเงียบคาที่ โดยก็ถือว่ามีข่าวดีให้ชาวไทยได้เฮกันแล้ว หลังจากที่ปฏิบัติการรบระหว่างไทยเขมรช่วง ห้า วันที่ผ่านมา ไทยสามารถยึดคืนได้หลายพื้นที่ยกเว้นปราสาทตาควาย เพราะเขมรส่งกำลังไว้หนาแน่น และอยู่ในบริเวณที่ได้เปรียบกว่าฝ่ายไทย แถมยังมีการวางทุ่นบึ้มไว้เพียบเพื่อต้านทหารไทยบุกเข้าไป บวกกับเวลาการหยุดยิงและอีกไม่กี่วัน แม่ทัพกุ้งก็จะเกษียณก็เลยทำให้หลายคนต่างกังวลว่าไทยจะสามารถยึดคืนปราสาทตาควายได้อย่างไร และเป็นไปได้ด้วยวิธีไหนหากหยุดยิงแล้ว และวันนี้เองพวกเราก็มีคำตอบมาแล้วนะครับ เพราะศึกเนื่องจากก่อนหน้านี้เอง ทางด้านพี่เล็กวาสนานานุ่วมได้เผยทหารเขมรเริ่มถอยทิ้งฐานที่มั่นชายแดนหลายจุด ทหารไทยใช้โอกาสทอง เข้าควบคุมได้มากกว่า ยี่สิบ พื้นที่แง้มปราสาทตาควายได้คืนแน่โดยก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจอย่างมากต่อกับเรื่องทหารเขมรเริ่มทิ้งฐานที่มั่นตามแนวชายแดนหลายจุด โดยเรื่องนี้พี่เล็กวาสนานานุ่วม ผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารได้พูดไว้ว่าหลังจากการสู้รบกันมา ตอนนี้ฐานทหารเขมรเริ่มว่าง ฝั่งที่อยู่ติดกับไทย อยู่ดีอยู่ดีเขาก็ถอยไปเอง ไม่ใช่ หนึ่งถึงสอง ฐานนะ แต่ว่างเป็นสิบฐานเลยโดยพี่เล็กก็มองว่าอันนี้ก็สะท้อนว่าทหารเขมรห่วงเรื่องความไม่ปลอดภัย เพราะทหารไทยเอาจริง หลังจากแม่ทัพภาคที่สองประกาศว่าถ้าลุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยให้ยิงได้เลย และอีกอย่างกรณีทหารบ้านหรือทหารพื้นที่ของเขมรยังมีความระทมใจที่ผู้นำไม่สนใจทั้งเรื่องทิ้งศพ เรื่องไม่จ่ายเงินเดือนสวัสดิการในช่วงสู้รบ ซึ่งมีผลต่อสภาพจิตใจมาก ทั้งนี้เรื่องดังกล่าวจะต้องปรบมือให้กับทหารไทยด้วยเพราะหลายจุดทหารไทยสังเกตการความเคลื่อนไหวทหารเขมรว่าอยู่แบบถาวรไหม ซึ่งบางจุดถ้าอยู่กันไม่กี่คน แล้วทหารไทยใช้วิธีลาดตระเวนเข้าไป หากพบว่าทหารเขมรออกจากฐาน ทหารไทยก็จะเข้ายึดเลย แล้วมีการวางลวดหนาม พอทหารเขมรย้อนกลับมาก็ขึ้นไม่ได้ โดยมันมีอยู่ฐานหนึ่งที่ผู้บังคับหน่วยทหารเขมรสั่งให้ทหารยิง แต่ทหารไม่ยิง เหมือนกับว่าเขาไม่อยากรบแล้วและยังมีคลิปที่ทหารเขมรตะโกนพูดคุยกับทหารไทยว่าไม่คิดถึงเมียคิดถึงลูกหรอ เพราะพวกเขาอยากกลับบ้านกันแล้ว เพราะถ้าทหารไทยไม่กลับ พวกเขาก็ไม่ได้กลับบ้าน นอกจากนี้พี่เล็กยังระบุว่าการที่ทหารเขมรถอยออกจากฐาน อาจจะเป็นการน้อยเนื้อต่ำใจผู้นำที่ดูแลแต่หน่วยบาร์บีคิว หรือเป็นวิธีถอยไปรวมกับทหารกลุ่มใหญ่ แล้วใช้วิธีลาดตระเวนแทนการอยู่ประจำฐาน แต่เมื่อทหารเขมรถอยออกไป ทหารไทยก็เข้าลุกคืบเลยซึ่งต้องบอกว่าพื้นที่แนวชายแดน ตั้งแต่เขาพระวิหารไปถึงพื้นที่ช่องบก ทหารไทยยึดได้มากกว่า ยี่สิบ พื้นที่ ซึ่งเรื่องนี้อยากให้เห็นว่าทหารไทยเรามองว่าดินแดนเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ทั้งนี้เนื่องจากว่าห้วงเวลานี้เราต้องหยุดยิง ไม่อาจใช้กำลังหรือใช้อาวุธได้ แต่เราใช้สมอง เมื่อทหารเขมรปล่อยฐานว่าง ทหารไทยก็เข้าไปยึดแทน ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าตรงไหนที่เป็นพื้นที่ของไทย หรือพื้นที่ทับซ้อน ถ้าทำได้ทหารไทยยึดทุกพื้นที่ เพราะฉะนั้นบริเวณปราสาทตาควายก็ไม่ต้องห่วง หากมีโอกาสที่จะยึดคืนเมื่อไหร่หรือการปะทะอีกรอบ เราก็เอาคืนแน่ และยิ่งว่าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกลาโหมเป็นพลโทอดุลบุญธรรมเจริญ อดีตแม่ทัพภาคที่สองเคยบัญชาการรบบริเวณดังกล่าวมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และเป็นคนยึดปราสาทตาควายมาได้ตอนนั้นด้วย แบบนี้ก็สบายเลย และต่อมานะครับ ด้านพลโทบุญสินก็ได้กล่าวถึงกรณีที่พี่เล็กวาสนานานุ่วม ผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารเปิดเผยว่าฐานทหารเขมรที่ติดแนวชายแดนไทยหลายแห่งเริ่มว่างเปล่าเหมือนถูกถอนกำลังไปเองเป็นสิบฐาน โดยแม่ทัพภาคที่สองก็ชี้แจงว่าการถอนกำลังดังกล่าวอาจมีหลายเหตุผล บางพื้นที่ทหารเขมรอาจลุกล้ำเข้ามาจึงถอยออกไป หรือบางแห่งเป็นหน้าผาที่ไม่มีประโยชน์ต่อการตั้งฐาน เมื่อเขาถอยทหารไทยก็ต้องลุกเข้าไปควบคุมพื้นที่เช่นเดิม นอกจากนี้ยังถามถึงกรณีที่เขมรถอนกำลัง เพราะแม่ทัพภาคที่สองเคยประกาศว่าหากลุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยก็ให้ยิงได้เลยหรือไม่ ด้านแม่ทัพภาคที่สองก็ยืนยันว่าใช่ หากล้ำเข้ามาก็ให้ยิงได้ทันที ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ สำหรับปราสาทตาควายในตอนนี้เองก็เริ่มมีหวังขึ้นมากแล้ว หลังจากมีการรายงานด่วนๆเลยนะครับ ว่าตอนนี้เขากระโดงส่งด่วนพลโทอดุลขุนศึกตาควายนั่งกลาโหม โดยวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ายเขากระโดงส่งด่วนพลโทอดุลบุญธรรมเจริญนั่ง รัฐมนตรีช่วยว่าการกลาโหมประกบพลเอกณัฐพลสนามชัยหนึ่ง ตามคำขอรัฐพันลึกเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ สามขุนศึกต่อทยี่สิบหก ยึดครองเก้าอี้แม่ทัพภาคที่สองแบบไร้รอยต่อจากอดุล บุญสินและวีรยุทธ์ เนื่องจากอนุทินหนึ่งเป็นรัฐบาลเฉพาะการเพื่อการยุบสภาเลือกตั้งใหม่จึงมีการจัดสรรโควต้าให้แก่คนนอกพอประมาณอย่างกระทรวงกลาโหมพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์สนามชัยสอง รัฐบาลแพทองธารก็ได้ขยับเป็นสนามชัยหนึ่ง รัฐบาลอนุทินตามคำร้องขอของลุงลุงในรัฐพันลึก ดูเหมือนจะลงตัวแต่ไม่จบ เมื่อค่ายเขากระโดงส่งด่วนพลโทอดุลบุญธรรมเจริญอดีตแม่ทัพภาคที่สองเข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกลาโหมประกบบิ๊กเล็ก ซึ่งมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากอินฟูการเมืองจำนวนมากในประเด็นท่าทีไม่ทันเกมฝ่ายเขมร ซึ่งพลโทอดุลเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบหก จปร รุ่นที่ สามสิบเจ็ด รุ่นเดียวกับพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกผู้บัญชาการทหารบก พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สอง และพลโทวีรยุทธ์ ลักษิณว่าที่แม่ทัพภาคที่สองคนใหม่ โดยการที่แม่ทัพดุลเป็นเพื่อนนักศึกษาวปอ หกสิบเอ็ด รุ่นเดียวกับอนุทิน ชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีนั้นยังไม่หนักแน่นเท่ากับพลโทอดุลเติบโตมาในร่มเงาค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก บ้านเขากระโดง ตำบลเสม็ด อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ พลโทอดุลจึงคุ้นเคยกับบ้านใหญ่ชิดชอบมาตั้งแต่สมัยเป็นผู้บังคับกองพันทหารราบที่สี่ กรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าค่ายเขากระโดง โดยปลายเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลโทอดุลบุญธรรมเจริญแม่ทัพภาคที่สองได้ส่งไม้ต่อให้พลโทบุญสินพาดกลางเป็นแม่ทัพภาคที่สองคนที่สองของตทยี่สิบหก และต่อไป ปลายเดือนนี้พลโทวีรยุทธ์ก็จะรับไม้ต่อจากพลโทบุญสินเป็นแม่ทัพภาคที่สองคนที่สามของตทยี่สิบหกโดยพลโทอดุลอดีตแม่ทัพภาคที่สองคือผู้หวนคืนสนามรบไทยเขมรอีกครั้งพ่ออดีตพลโทอดุลในวันที่นำนักรบชุดดำชิงปราสาทตาควายปีห้าสิบสี่ศึกชิงปราสาทตาควายพลโทอดุลบุญธรรมเจริญอดีตแม่ทัพภาคที่สองเป็นสุดยอดนักรบอีสานใต้ตัวจริงเคยนำทัพทหารบุรีรัมย์สู้ศึกเขาพระวิหารและเป็นผบ.นักรบดำทหารพรานปกป้องอธิปไตยในสมรภูมิตาควายและตาเมือนธมช่วงการสู้รบชายแดนไทยเขมรปี สองห้าห้าหนึ่ง สองห้าห้าสอง พลโทอดุลเป็นผู้บังคับกองพันทหารราบที่สองร้อยสามสิบสี่นำทหารเข้าสู้รบในพื้นที่ปราสาทเขาพระวิหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แม่ทัพดุลยังสวมบทนักรบชุดดำเป็นผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบหก อำเภอละหานทรายบุรีรัมย์คุมพื้นที่แนวชายแดนด้านสุรินทร์บุรีรัมย์สมรภูมิรบที่นักรบชุดดำภายใต้การบังคับบัญชาจะต้องจดจำไปตลอดชีวิตคือสงคราม สิบสอง วันที่ปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควายโดยแม่ทัพดุลรับผิดชอบการรบช่วงชิงปราสาทตาควายได้วางแผนร่วมกับกำลังในแนวหน้าทำการรบในระยะประชิดทั้งกลางวันและกลางคืนซึ่งการสู้รบครั้งนั้นส่งผลให้ทหารเขมรสูญเสียเป็นจำนวนมากและสุดท้ายพลโทเจียมอนพลโทสไลดึกและฮุนมาเนตจึงต้องเปิดการเจรจาขอหยุดยิงปิดฉากสงครามไทยเขมรเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ยังไงก็ฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องพวกเราด้วยถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยเพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับและเจอกันในคลิปหน้าเล่าไปเรื่อย Daily Drama